อาโป ณัฐวิญญ์ผวากลัวแฟนคลับบางคนบุกรุกคุกคามติดตามถึงบริษัท ทำเอาหนุ่มๆแห่ง Be On Cloud ถึงกับตกใจเลยทีเดียวค่ะ เมื่อมีกลุ่มแฟนคลับจำนวนหนึ่ง จากรูปคาดว่าน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า คน ได้มีการบุกรุกพื้นที่ของบริษัท Be On Cloud เพื่อติดตามตัวศิลปิน ซึ่งพฤติกรรมลักษณะนี้ค่ะ สร้างความหวาดกลัวให้กับศิลปิน และทีมงานเป็นอย่างมาก ด้านหนุ่มอาโปถึงกับบอกว่าผมกลัว ซึ่งทางด้านบริษัท Be On Cloud ก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่า เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีได้มีบุคคลพยายามบุกรุกพื้นที่ของบริษัท Be On Cloud การกระทำในลักษณะนี้ไม่ได้เป็นการแสดงออกถึงความรักในตัวศิลปิน แต่มันคือการบุกรุกและคุกคามพื้นที่ส่วนบุคคลที่สร้างความหวาดกลัวและอันตรายมาต่อศิลปินและทีมงาน ตอนนี้เราได้ดำเนินการทางกฎหมายในข้อหาบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวแล้ว เราจึงเตือนผู้ที่ไม่หวังดีที่คิดจะกระทำเช่นนี้อีก ให้รับทราบไว้ว่าการกระทำแบบนี้เป็นการละเมิดกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย นอกจากนี้นะคะยังได้มีการแถลงและชี้แจงเป็นภาษาจีนอีกว่า ในตอนเย็นของวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกลุ่มแฟนๆรวมตัวกันที่บริเวณทางเข้าบริษัท และใกล้กับทางเข้าบริษัท และพยายามเข้าไปในพื้นที่บริษัทโดยไม่ทราบเจตนา พฤติกรรมนี้ทำให้เกิดการแทรกแซงพื้นที่บริษัท และความเป็นส่วนตัว และส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานตามปกติของเราอย่างจริงจัง เนื่องจากในขณะนั้นตัวศิลปินอยู่ในบริษัท จึงส่งผลกระทบอย่างมากต่อศิลปินด้วย ดังนั้นพฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลกระทบที่ร้ายแรง เราจึงขอความร่วมมือและชี้แจงดังนี้ หนึ่ง พฤติกรรมข้างต้นของแฟนๆ ได้ส่งผลกระทบและแทรกแซงออฟฟิศของเรา และชีวิตส่วนตัวของศิลปินอย่างร้ายแรง โปรดหยุดการกระทำผิดเช่นนี้ทันที พฤติกรรมนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องสำหรับแฟนๆ ในการแสดงความรักต่อศิลปิน สอง ขอเรียกร้องให้แฟนๆ ติดตามศิลปินอย่างมีเหตุและผล และอย่าทำพฤติกรรมข้างต้นซ้ำอีกเด็ดขาด สำหรับเหตุการณ์วันนี้ทางบริษัทและศิลปินหวาดกลัวอย่างมาก สาม หากมีพฤติกรรมผิดๆคล้ายคลึงกันเกิดขึ้นอีก และส่งผลเสียร้ายแรงต่อบริษัทและศิลปิน เราจะใช้มาตรการทางกฎหมายที่เข้มงวดยิ่งขึ้น ตามกฎหมายไทย หวังว่าทุกคนจะทราบและเข้าใจ บริษัท Be On Cloud อยากให้แฟนๆ และศิลปินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนจากแฟนๆ ทุกคน
พฤติกรรมเหล่านี้ไม่น่ารักเลยนะคะ ยังไงก็รักศิลปินอย่างมีสติด้วยค่ะ